สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมยศณรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดการแข่งขันกีฬา basketball รายการ PEA Partner Basketball สองพันยี่สิบสี่ ส่งเสริมความสามัคคีนะครับให้กับพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รวมไปถึงสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานภายนอก และยังช่วยสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์อีกด้วยครับ
นายเกรียงศักดิ์กิติประภัสร์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานเปิดการแข่งขัน basketball รายการ PEA Partner Basketball สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นที่ณห้องประชุมสุวรรณภูมิชั้น หก อาคาร แอล อี ดี ที่การแข่งขันรายการนี้จัดขึ้นโดยสมาคมสโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานต่างๆ รวมไปถึงพันธมิตร คู่ค้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของ PEA รวมถึงส่งเสริมความสามัคคี และต้องการกระตุ้นให้พนักงานหันมาออกกำลังกายให้มากขึ้น ซึ่งในปีนี้มี หก ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ทีมแข่งขันประกอบด้วย ทีมบริษัทอมิทีเทคโนโลยีแอนด์เซอร์วิสจำกัด ทีมบริษัทฟอร์ดคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ทีมบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด ทีมบริษัทธนัทจำกัด ทีมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทีมหนึ่ง ทีมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทีมสอง การแข่งขันแบ่งทีมออกเป็นสองสาย แข่งแบบพบกันหมด โดยบรรยากาศการแข่งขันตลอดทั้งวันเป็นไปด้วยความสนุกสนาน และมีพนักงาน และผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมการแข่งขันจำนวนมาก สำหรับผลการแข่งขัน basketball รายการ PEA Partner Basketball สองพันยี่สิบสี่ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง ทีมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทีมหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ทีมหัวเว่ย รองชนะเลิศอันดับสอง ทีมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทีมสอง
การแข่งขันกีฬา basketball รายการ PEA Partner Basketball สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หันมาออกกำลังกาย ส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และยังจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และหน่วยงานจากภายนอก ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางการดำเนินงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ให้ความสำคัญอีกส่วนหนึ่งด้วยครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมยศณรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ